สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะชวนทุกคนมาทำเมนูซุปมะเขือเทศค่ะ ซุปมะเขือเทศสูตรเข้มข้นรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มีเบต้าแคโรทีน และก็มีไลโคปีนสูงนะคะ ช่วยบำรุงผิวแล้วก็บำรุงสายตาด้วยค่ะ มะเขือเทศที่โบใช้ในวันนี้จะเป็นมะเขือเทศพันธุ์เนื้อนะคะ เพราะว่าลูกใหญ่แล้วก็เนื้อเยอะนะ เวลาทำออกมาแล้วเนี่ย ก็จะได้ซุปมะเขือเทศที่รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆกำลังดีเลยค่ะ เราก็ล้างผิวมะเขือเทศให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็มากรีดเป็นรอยกากบาทที่ก้นมะเขือเทศแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมะเขือเทศไปลวกในน้ำเดือดนะคะ ประมาณ 15-25 วินาทีค่ะ พอลวกเสร็จแล้วนะ เราก็ตักน็อกน้ำเย็นค่ะ จากนั้นเราก็นำมาปอกเปลือกออกให้หมดเลยค่ะ พอเราลวกมะเขือเทศแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราปอกเปลือกได้ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ตัดแกนกลางที่แข็งๆออกนะคะ เตรียมมะเขือเทศเสร็จแล้วเราก็นำหม้อขึ้นตั้งไฟใช้ไฟปานกลางนะคะ ใส่น้ำมันลงไป 1 ช้อนค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่หรือว่าหอมแขกนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมหัวใหญ่แล้วก็กระเทียมเนี่ยส่งกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ เราก็จะผัดมะเขือเทศนะคะ พอเราผัดไปเรื่อยๆเนี่ย น้ำในมะเขือเทศก็จะออกมานะคะ โดยที่เรายังไม่ต้องเติมน้ำเปล่าเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีน้ำในมะเขือเทศออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ประมาณ 1/4 ช้อนชา น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยใบเบลีฟนะคะ จากนั้นเราจะเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ 100 มิลลิลิตรค่ะ ก็แล้วแต่ความเข้มข้นที่เราชอบเลยนะคะ เราจะเคี่ยวมะเขือเทศต่อนะ ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนเนื้อมะเขือเทศเนี่ยนิ่มแบบนี้เลยนะ จากนั้นเราก็ตักใบเบลีฟออกค่ะ แล้วก็ปิดไฟพักไว้ให้คลายร้อนนะคะ จากนั้นก็นำไปใส่โถปั่นแล้วก็ปั่นจนละเอียดเลยค่ะ นี่ค่ะซุปมะเขือเทศเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็โรยด้วยขนมปังกรอบค่ะ แล้วก็อาจจะโรยด้วยน้ำมันมะกอกนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มประโยชน์นะ ซุปมะเขือเทศของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักขึ้นมาจะเห็นว่าซุปมะเขือเทศเนี่ยเข้มข้นมากเลยนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะ เราสามารถแต่งรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ สามารถเสิร์ฟได้ทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นก็อร่อยนะคะ ก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ